ความสวยงามใต้น้ำมีให้คุณเห็นเรื่อยๆ จุงอาซิมไซสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมศิวะ ศรีแก้วพาทุกคนมาดูความสวยงามใต้น้ำครับ โดยกล้องตัวนี้เลย DJI Action 4 กล้องตัวเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายสะดวกสบาย และที่สำคัญเลยนะ มาพร้อมไม้เซลฟี่ เพียงประกอบเข้าไปแค่เนี้ยแล้วหย่อนลงน้ำคุณก็จะได้ภาพสวยๆตามคลิปนี้เลย แต่คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่า จุกอาซิมไซ สวัสดีครับ